สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนะครับมาดูทีมงานเสี่ยไพโรจน์ นะครับรับถมที่ นะครับ มาดูทีมงานคุณปู่ ที เอ็กซ์ แต่ไม่ใช่ เอื้อ <laughs> ผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่ธรรมดา <laughs> นะครับอ่ะดู เป็นดิน ล่อคันคู บ่อกุ้งนะครับ จะขยายบ่อกุ้งนะครับเนี่ย อ่ะมาดูว่าจะขึ้นยังไง นะครับ คือดินมันน่วมมากอะเฮ้ย สุดยอดเลยป๋า สุดยอดไปเลยป๋าป๋า สุดยอดไปเลย <laughs> สุดยอดไปเลย นี่นี่ผมพาพี่พี่แดงชลบุรีนะครับมาจบรถคันนี้แหละ นะครับชอบมากเลยครับจบแน่นอนครับคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นบาทครับผมวิ่งไปลองดูแล้วรอบหนึ่ง สุดยอด รถไถเนี่ยจะเป็นฮอลแลนด์นะครับนิวฮอลแลนด์ ที ดี เก้าสิบห้า ดี นะครับ เก้าสิบห้าแรงม้า หัวตู้แอร์ครับตัวนี้ ขับเคลื่อนสองเพลานะครับ ดูแรงจัดครับ ส่วนรถแบ็คโฮเนี่ยจะใช้เป็น Caterpillar สามหนึ่งสอง ดี นะครับนู่น ทำงานอยู่นู่นครับ ดูรถไถไปก่อนเดี๋ยวพาเดินไปดูทางโน้น ทางนี้ก็มันไม่ใช่ย่อยนะ แต่รถแมคโครนี่ตักไม่ค่อยทันเท่าไหร่ นะครับ รถหน้ายาวสามคันนะครับ อ่าเดก้า อีซูเดก้า ที อะไรวะ อ่าเดก้า อะไรวะเมื่อกี้ผมก็ยังพูดอยู่ลืมไปแล้ว forward นะครับ <laughs> เดก้า forward นะครับเครื่อง สองร้อยครับรถ เทศบาลนะครับกทมนะครับปลดระวัง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูในคลิปนี่แหละ ผมก็ลืมว่า เอฟ ที อาร์ หรือเปล่า สองสี่ไม่ใช่สองสี่นะตัวนี้จะเป็นสองร้อยนะเครื่องสองร้อย โอ้เปิดเครื่องเสียงด้วยว่ะในรถไถอ่ะ อ่ะมาดูกันอีกคัน ที เอ็กซ์ นะครับทีมนี้ไม่ธรรมดาครับ รถแรงคนก็แรงครับ มา หาชมได้ยากครับทุกวันนี้ยากขึ้นทุกวันแล้วนะครับทีมงานที่จะอยู่กันแบบ รถคุณปู่เนี่ยรวมกันขนาดนี้นะครับ ฮึบ ชาร์จไม่แล้วป๋า พอแล้วป๋าเทตรงนั้นแหละ <laughs> โอ้โหเสียงท่อนี่ได้ใจครับ ไม่ออกข้างหลังเลยครับท่อ สุดยอด ตื่นตาตื่นใจมากครับ นานๆจะได้มาเจอแบบนี้สักทีนะครับ ถือว่าเป็นของดีเลยนะ ฮึบ มาดูหน้ายาวคันต่อไปครับจะเข้าเทตรงไหนดี หลังจากที่ ป๋าเขาเทกั้นไว้แล้วครับตรงนี้ อ๋อมาแล้วมาแล้วรถไถมาแล้ว โอ้โหต้องปาดเหงื่อเลยครับ <laughs> มีปาดเหงื่อนะครับขับรถมา เข้าใจเลยครับหัวอกคนขับรถนะครับหน้ายาวมันร้อนครับ แรงแรงอ่าแรงลมร้อนจากเครื่องครับพัดเข้าไปในห้องเก๋งนะครับ เครื่องอยู่ข้างหน้า ไปไหนดีปะโอ้ใส่เยอะนะคันนี้นะ โอ้แรงด้วย เรียบร้อยครับ ใส่เยอะครับคันนี้ ขึ้นหรือเปล่า ผม ผมภาวนาว่าขึ้นนะ นี่ หน้ายาวนี่ยังใช้ได้ดีอยู่ในยุคนี้นะ ซื้อรถแค่ราคาไม่เกินสามแสนบาท คุณวิ่งเที่ยวเท่ากันนะครับกับรถราคาเป็นล้านครับ โอ้โห เดี๋ยวรอมาดูเจ้า Forward ครับ อีซูเดก้านะครับรถห้างแท้ครับคันนี้ เดี๋ยวว่าจะแรงกว่าเขาหรือเปล่าเครื่องสองร้อยครับ T อะไรวะ อ่า T อะไรวะ เอ่อ เอฟ ที อาร์ นะครับ เอฟ ที อาร์ Isuzu เอฟ ที อาร์ ครับสองร้อยครับ ถ้าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับ <laughs> สับสนด้วย <laughs> คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยตอนนี้ มันตื่นตาตื่นใจกับรถหน้ายาวนี่แหละ เมื่อกี้ผมขับไปเที่ยวหนึ่งตกลงตรงนั้นแหละเกือบไม่ขึ้นอ่ะ คัน โรบอคอปอ่ะ รอดูในคลิปแรกได้เลย มาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะนั่งไปกับรถคันนี้นะ ไปดูว่า เขา ตักดินกันแบบไหนทางนู้น มาแล้ว กระบะท้องเรือครับ ตัวนี้ สไตล์รถเทศบาลเลยนะครับ มายังไงก็ใช้อย่างนั้นเลยครับ รถคันนี้บอกใช้มา หลายปีแล้วนะเสี่ยไพโรจน์บอกนะครับ ซื้อมาได้หลายปีแล้วสภาพดี จนไม่อยากขายอ่ะ เครื่องธรรมดาครับไดเรกธรรมดา นี่ดู ฮึบ ฮึบ อ้าวสบาย สวยมาก มีใครไปด้วยไหม มีคนนั่งซ้อนไหม
ไม่มีครับ
ไปด้วยไปด้วย อ่ะ ไปด้วยไปด้วย <laughs> ไปดูแม่โคตัก โอ้แรงจริงเลยรถคันนี้นะ
ฮะ
แรงจริงรถคันนี้ไม่ติดเลยไหม
<laughs>
ตอนนี้เครื่องสองร้อยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เขาเรียก เอฟ ที อาร์ นะรุ่นนี้
อ่า เอฟ พี อาร์
เอฟ ที อาร์ สองร้อย
ใช่
นี่ครับซื้อมาสภาพดีมากครับเสี่ยไพโรจน์กี่ปีแล้วนะคันนี้
คันนี้น่าจะตกหกปีแล้วครับ
หกปี
อ่าหกปี
รถหกปีสภาพยังดีอยู่เลย ตอนใหม่มาใหม่ๆน่าจะสวยมากนะคันนี้นะ
ครับ
ดูภายในแอร์ยังเย็นอยู่เลยครับ โอ้โหสบายเลยวิ่งใกล้ๆเกียร์หก speed
ใช่หกปี
หกเกียร์
อ่า
นะครับดีมากสวยมากครับ รถบ้านเรากับรถเก่านอกมันต่างกันที่ตรงนี้นะครับนี่
ใช่
มันจะมี option ต่างกันอยู่ภายในนี่แหละ
อ่า
ไฟหนึ่งเลยไฟ
ใช่
แล้วก็กระจกธรรมดากับหมุนแล้วก็ไม่มีโชว์ต้องโชว์น่องตรงนี้
ใช่ ถ้าเกิดรถนอกมันจะโชว์ข้างนอก
อ่ามีโชว์แต่หน้าปัดในพวกนี้ก็เห็นไหมมีขาดไปหลายตัวเขาอุดเอาไว้ของนอกมันจะเต็มหมดเลย
ใช่ อืม
สวิตช์พวกนี้ก็น่าจะมี ขากระจกพับได้ด้วยตรงนี้
จะเป็นรถนอกนะ
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้แต่เกียร์อะไรก็เหมือนกันแหละ
ปกติทุกอย่าง
เนี่ยพวกนี้เหมือนกัน แต่อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้มันเป็นกำมะหยี่
ตรงนั้นเป็นผม
อ่าเป็นพรมกำมะหยี่อันนี้จะเป็นผ้าหนังอันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายนะ
ได้ฮะ
ผ้าชุบน้ำก็เช็ดออก นะครับ สวยเหมือนกัน ตอนนั้นแกได้มาน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ หกแสนเจ็ดแสน
ตอนนั้นอะเจ็ดสิบฝากกับแปดสิบอะ
อืม ใช่มันสภาพดีไง
เออมือสองมากันแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูแคทก่อนไปดูแคททำงานก่อน แคทโทรา
ระวังลื่น
ครับ สภาพดีมากครับคันนี้ เอฟ พี อาร์ อ่ะมาดู หน้ายาวครับคุณปูครับคุณปู เสียงท่อนี้ได้ใจมากคันนี้ แคทเทอร์พิล่าสามหนึ่งสอง ดี ทู นะครับรถป้ายแดงเลยคันนี้ เดี๋ยวไพโรจน์บอกซื้อมาป้ายแดงเลย ตั้งแต่ใช้รถมาเนี่ยผมใช้มาทุกยี่ห้อแกบอก สุดที่สุดก็คือรุ่นนี้ครับแคทเทอร์พิล่าครับ อันนี้ออกจากปากเสี่ยไพโรจน์นะครับ ผมไม่ได้พูดเอง นะครับ ตั้งแต่ใช้รถมาฮิตาชิโกเบ นะครับ เจ้าโม่ โคบัสุ นะครับ ไม่สุดเท่าตัวนี้ครับ คนแกแกมีแมคโครอยู่สิบกว่าตัวนะ นะครับ จะซื้อมาขายไป นะครับ แปดพันเก้าพันชั่วโมงนะครับสภาพนี้ ดูทำงาน แกเป็นคนพูดตรงอ่ะพูดน้อยด้วยเสี่ยไพโรจน์ ตรงนะครับพูดแบบ แบบ ให้คือให้ไม่ให้คือไม่ให้อ่ะ นะครับ ก็เพิ่งจะได้รู้จักกันนี่แหละ ทีแรกผมว่าจะมาซื้อเทรลเลอร์แกนั่นแหละแต่ทีนี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่ามันไม่ตรงรุ่น ก็เลยมาแก้มือนะครับ มาแก้มือเจ้าโรบอคอปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนั่งรถไป ผมไปกับป๋าคนนี้เลยดีกว่า รถแกมีที่จับไหมวะ ป๋าไปด้วยป๋า ไป นี่ได้ที่จับแล้ว ไป ครั้งเดียวไหม ฝาท้ายมันดึงดินเอาไว้เห็นไหมถ้าเสาต่ำ นะครับ ฝาท้ายมันคล้องดินเอาไว้ครับ เอา <laughs> เออพ่อ ไปผมต้องไปแล้วครับ ต้องไปคุยธุระ นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้โชว์เหนือเลยเหรอ โชว์เหนือ ผ่านไหม ผ่านไหม โอเทตรงนี้เลย ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปแล้วกลับบ้านแล้ว